สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนประกอบตู้บอนสีนะครับ ตอนแรกก็ใช้สามทางฉากนะครับ แล้วก็ท่อเส้นยาวสุดนะครับ แล้วก็ใช้สามทางต่อท่อเส้นยาวนะครับ อุปกรณ์ ตาม ที่ตั้งไว้นะครับ ครบชุดนะครับ แล้วก็ใช้ท่อเส้นยาว ต่อกับ สามทางฉากนะครับ แล้วก็ หยิบสามทางฉากนะครับ เพื่อจะประกอบให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เมื่อต่อท่อเสร็จแล้วนะครับ จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เราจะมาหยิบท่อ ขนาดเล็กสุดนะครับ มาต่อเป็นเสาทั้งหกมุมนะครับ เมื่อต่อครบหกเสาแล้วนะครับ มาหยิบสี่ทางนะครับ ต่อเสากลาง ทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นก็มาหยิบสี่ทาง ฉากนะครับ ต่อทั้ง สี่เสานะครับ เสามุมนะครับ หยิบท่อเส้นยาวสุดนะครับ มาต่อ สี่ทางฉากกับสี่ทางนะครับ ทั้งหกเส้นนะครับ ต่อท่อสี่ทางกับสี่ทางฉากนะครับ แล้วก็ ต่อสี่ทางฉากต่อสี่ทางฉากนะครับ ก็ สี่ทาง กับสี่ทางฉากนะครับ ต่อจนครบ หกเส้นนะครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับ ใช้เศษท่อต่อสี่ทางฉาก แล้วก็ต่อสี่ทาง จนครบหกเสานะครับ เพื่อไว้ต่อกับ ข้อหอสี่สิบห้าองศานะครับ จากนั้นก็ใช้ ข้อหอสี่สิบห้าองศานะครับ ต่อทั้ง หกเสานะครับ แล้วก็ใช้ ท่อขนาดกลาง ต่อกับข้อหอสี่สิบห้าองศานะครับ ต่อทั้งหมดหกเสานะครับ ใช้ข้อต่อสามทางฉาก ต่อท่อมุมขวาและมุมซ้ายนะครับ จากนั้นก็ใช้สี่ทางฉากนะครับ ก็ นำท่อเส้นยาวนะครับ มา ต่อกับ ข้อต่อ สามทางฉากกับสี่ทางฉากนะครับ เมื่อต่อเสร็จนะครับ เช็คนะครับ ต่อให้แน่นนะครับ ครับ ก็เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ